เหลียวให้เสียเวลา เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นละเจ็ดนาฬิกาคุณน้อยแล้วกระโดดออกมามาบอกว่ารักรัก
อันตศักดิ์แย้มละออ
อาณาจักรคนเดียวอาณาจักรไหนครับ เอาพอแนะนำปุ๊บยกมือขึ้นด้วยนะครับจะได้รู้เป็นใครไผเป็นไผนะครับอ่ะเช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นละเจ็ดนาฬิกาอาณาจักรกระโดดออกมามาบอกว่ารักรักหัวคนเดียว อยู่ไหนครับ รักใครครับรักใครครับ ละเจ็ดนาฬิกาผู้พันละกระโดดออกมามาบอกว่ารักรัก
เอกนัท
ใครนะครับ
เอกนัท
เอกนัทคนเดียวเดี๋ยวนะครับ กล้องหน้านี่จะเงื้อมองเลยนะครับไม่ทราบว่าจะโยนกันมาเมื่อไหร่ เขาเล่นในเวทวงของเขาเลยนะครับ วันหนึ่งวันนั้นละเจ็ดนาฬิกาพี่น้องละกระโดดออกมามาบอกว่ารักรัก รักจุ๊บคนเดียวรักจุ๊บนะครับ จุ๊บ จุ๊บไปแล้วครับ อ๋อจุ๊บคนละจุ๊บนะฮะมีสองจุ๊บใช่ไหมฮะ อ่า อันนี้จุ๋มอ๋อ อ่าแล้วพี่หน่องเลือกผิดหรือเลือกถูกครับ เลือกผิดใช่ไหมครับคราวหน้าไม่ให้อภัยแล้วนะ <laughs> จำชื่อน้องไม่ได้นะครับรักน้องจุ๋มคนเดียวน้องจุ๋มแล้วก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักจุ๊บคนเดียวคนอื่นอาจจะไม่ลาแล้วจะไม่ลาแล้วให้เสียเวลา เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นละเจ็ดนาฬิกาคุณจุ๋มแล้วกระโดดออกมามาบอกว่ารักรัก พี่ พี่ปูคนเดียวเขาจะอ่าแต่ถ้าว่านะครับถ้าโยนมาให้พี่สุชัยเมื่อไหร่นะครับเราจะขอให้พี่สุชัยเลือกเลยนะครับว่าอยากจะให้ทุกรักกับใครนั้นวันหนึ่งวันนั้นละเจ็ดนาฬิกาพี่เบนละกระโดดออกมามาบอกว่ารักรัก
พี่ดวงคนเดียว
พี่บัว
พี่ดวง
พี่
พี่ดวง
ดวงคนเดียวพี่ดวงอ่ะพี่ดวงครับอยู่ไหนครับพี่ดวงขอชลดาหน้าหน่อยครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ อ่าพี่ดวงเป็นเจ้ารู้สึกว่าใช่ เห็นแจก มือในระวิงเลยอ่ะเช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นละเจ็ดนาฬิกาพี่ดวงละกระโดดออกมามาบอกว่ารักรัก
ใสคนเดียว
รอดตายแล้วนะครับ เขาเขานั่งกวักมือเรียกตั้งแต่ ตั้งแต่พี่ตั๊กแล้วนะครับไม่เรียกเขาเลย อ่ะ อ่ะเช้าวันหนึ่งวันนั้นคนเดียวคนอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลาอ่ะเช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นละเจ็ดนาฬิกาคุณลุงละกระโดดออกมามาบอกว่ารักรัก รักเป็นคนเดียวก็เกิดหมดแล้วครับ ถูกต้องไหมครับครับท่านสุชัยนะครับบอกชื่อและซ้ำนะครับ นะครับผู้ชายก็จะได้รับรางวัลเป็นทุกขลาภแต่ต้องขอทานโทษนิดหนึ่งว่าผู้ชายต้องเป็นพ่อค้าขายผลไม้เออถ้าอย่าลืมนะครับคนไหนที่ถูกพี่สุชัยเรียกนะครับถ้าจะเป็นอย่างนี้ครับทำท่าแบบนะครับคนขายผลไม้ที่น่ารักนะครับแล้วก็เอไปซ้ายก่อนนะครับแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอยากเต้น <laughs> ไม่ได้ต้องให้พี่สุชัยเลือกอ่านะครับอ่ะพร้อมนะครับเช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นละเจ็ดนาฬิกาครูชัยละกระโดดออกมามาบอกว่ารักรัก
เดี๋ยวนะครับพอดีเอ่อตะกี้มัวแต่นั่งคุยเพลินไม่ได้ดูว่าคนไหนถูกเรียกหรือยังนะครับ แต่ว่าเท่าที่ฟังฟังดู เรียกใครคนนั้นอาจจะอาจจะเอ่อถือว่ามาสนุกแล้วกันนะครับ ก็เอ่อฟังฟังดูที่ไม่ได้เรียกก็รู้สึกจะเป็น <laughs> คุณบวย
โอเคครับมาเลยครับมาทุกขราบนะครับมารับรางวัลเลยครับ <laughs> นะฮะรับจากพี่คุณสุรพลแล้วกันอ่านะครับมารับนะแต่ว่าอย่าลืมท่านะครับถ้ารับเราจะต้องปานะครับเป็นแม่ค้าผลไม้นะครับ โอ้โหครับ <laughs> อ่ะไปซ้ายก่อนนะครับหันหน้าไปทางผู้มีเกียรติอ่านะครับไปซ้ายนะครับแล้วขายนะครับอย่างมีเสน่ห์ อ่าพร้อมนะครับหนึ่งสองสามแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอ่ามะละกอมะละกอมะละกออ่ากล้วยกล้วยกล้วยแล้วก็ส้มส้มส้มอ่าแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ่ากระเซ็น โอ้ย ยังติดพัน มีท่าเด็ดกว่านี้อ่าพี่ พี่น้องมีท่าเด็ดกว่านั้นนะครับถ้าเด็ดกว่านั้นเดี๋ยวนะครับอ่าเดี๋ยวฮะอ่าคุณบวยคุณบวย คุณบวยคุณบวยอยากจะให้ใครออกมาครับผมมีรางวัลให้อีกเป็นสุขลาภ อ่ะเตรียมพร้อมเช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นละเจ็ดนาฬิกาคุณบวยละกระโดดออกมามาบอกว่ารักรัก
คุณวาลีคนเดียว
คุณวาลีครับ เจ้าอยู่นะครับเป็นเจ้าอยู่อ่ะแป๊บหนึ่งครับเจ้าครับขออนุญาตนะถวายบังเกอร์นะขัดเวลาสักนิดเถอะนะครับเจ้าครับ เชิญเด็ดมาด้านหน้านี้
ออกไปเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ใจสิบบาท
อ่านะครับอันนี้เจ้านะครับเราเอ่อคงจะให้เจ้าได้แต่งตัวทั้งหน่อยนะครับแต่เป็นท่าน่ารักน่ารักเจ้าอย่าไปคิดมากนะครับอาจจะมีท่านะครับยืนท่าที่สวยที่สุดนะครับเอียงข้างประมาณสิบห้าองศาเหมือนตอนประกวดอ่าแล้วก็แล้วก็ตัดไปว่าแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอ่าหยิบน้ำมาลูบกายาลูบซ้ายลูบขวาแล้วก็ลูบแจ๊ะอ่าแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอ่าหยิบน้ำมาลูบกายาลูบซ้ายลูบขวาและมาลูบแจ๊ะอ่าแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอ่าหยิบแป้งมาทากายาทาซ้ายทาขวาแล้วมาทาแจ๊ะอ่าแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอ่าหยิบหวีมาหวีเกษาหวีซ้ายหวีขวาแล้วมาหวีแจ๊ะอ่าแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอ่าแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะขอเสียงมือขอเสียงมือ เจ้าเจ้าเจ้าฮะโอ้ยแสดงว่ากำลังได้นะครับตุ๊กตาก็ไม่สนใจแล้ว อ่า โอเคยังเหลือยังเหลืออยู่นะครับเรายังเหลืออยู่อ่า เลขนะครับนะครับที่จะให้อ่าทางด้านถือว่าผู้ใหญ่ของเราที่มาวันนี้ด้วยนะครับอ่าให้คุณสุรพลเขียนตัวเลขนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับในหนึ่งถึงเก้าสิบเก้านะครับหนึ่งถึงเก้าสิบเก้านะครับที่ตรงนี้เลยครับอ่าอย่าให้ใครเห็นนะครับผม แอบไว้นะครับ นะครับ อ่านะครับ เอ่อเป็นตัวเลขที่โหดเหี้ยมมากนะครับ <laughs> นะครับเราจะทายตัวเลขนะครับตั้งแต่ด้านหน้าไปนะครับนะครับพร้อมกับนะครับมีกระป๋องแป้งนะครับที่ตอนนี้ฟ้านะครับก็จะเทใส่มืออยู่นะครับถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าทายและโดน นะครับทายและโดนนะครับนะก็จะโดนแป้งตูมพร้อมกับรับของรางวัลไปเลยอ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากได้ของรางวัลก็ทายโดนแต่ถ้าไม่อยากได้ก็รีบทายอย่าให้โดนอ่า อ่ะตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าสิบเก้าขออนุญาตเริ่มจากฝ่ายหญิงก่อนนะครับอ่าเพราะพี่เสียเห็นแล้วอ่าท่านแรกครับ หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า อ่าหนึ่งถึงเก้าสิบเก้านะครับหมายเลขแรกนะครับแปดสิบแปดสิบนะครับเดาใจคุณสุรพลถูกหรือไม่แปดสิบเป็นตัวเลขที่ มากไปครับมากไปอ่าท่านที่สองครับท่านที่สอง สองเลยนะครับสองเลย สองเลยนะครับ เทแป้งเพิ่มถอดแว่นเลยครับถอดแว่น หมายเลขสองนะครับหมายเลขสองเดี๋ยวนะครับเอ่อหมายเลขสองปุ๊บนะครับ ถัดไป ถัดไปเป็นทางไหนครับถัดไปเป็นทางด้านหลังนะครับ
ค่ะด้านหลังด้วยค่ะ
อ่าถัดไปนะครับเดี๋ยวนะครับหมายเลขสองนะครับขออนุญาตนะครับเอ่อหลบนิดหนึ่งฮะระวังโดน หมายเลขสองนะครับหมายเลขสองเป็นตัวเลขที่ มากไปครับ
กระโดดนะดิ
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะอ่ะนี่ก็โดน อ่าหมายเลขที่จะต้องใส่นะครับมีนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งครับ เรื่องอะไรครับ
ศูนย์ค่ะ
หนึ่งถึงหนึ่งนะครับอ่างั้นขอ ขอ ขอทายว่าถูกต้องนะครับ รับรางวัลไปเลยนะครับรับรางวัลไปเลยอ่า
ศูนย์เอาไปเลย
โซนี่วอล์กแมนแก้มครับสองข้างโอ้โหสวยขึ้นเลยนะครับโอ้โอ้ย
สวยมากเลยนะเนี่ย ไม่มีลิปสติกเหรอคะ
เออ เออ
นี่นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอเคอ่าโอเค อ่าคราวนี้นะครับ ผมอยากจะให้อยากแก้แค้นไหมอยากแก้แค้นไหม
ได้
อ่ามาเขียนครับมาเขียนอันนี้ได้รับรางวัลไปก่อนอ่า
ไม่
มาเขียนครับแล้วเดี๋ยวถือแป้งเลยนะครับถือแป้งเลยแล้วแล้วถ้าใครโดนนะ
เตรียมล้าง
เรา <laughs>
ให้ไวให้ไว
เดี๋ยวเยี่ยมเหมือนกันครับ <laughs> อะไรอันเดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับอ่ะถือแป้งเลยครับคราวนี้นะครับ อ่ะจะจะต้องเป็นคนจัดการเองนะครับจะต้องเป็นคนจัดการเอง อ่า <laughs> นะครับ อ่าท่านแรกนะครับท่านแรก สิบสี่นะครับคุณคุณจูใช่ไหมฮะคุณหนูนะฮะคุณหนูทายว่าสิบสี่ สิบสี่โอ้โห กลับกันนิดนึง <laughs> ไม่ใช่นะครับสิบสี่เป็นตัวเลขที่น้อยไปครับน้อยไปครับด้านหลังครับ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้านะครับนะตัวเลขตั้งแต่นะครับสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าทายมาครึ่งหนึ่งเลยห้าสิบเก้า ห้าสิบโอ้เลขเก้านี่นะครับ มากไปครับห้าสิบเก้ามากไปอ่าสิบห้าถึง ห้าสิบแปดครับ
ยี่สิบค่ะ
โอ้โห พี่น้องตัดครึ่งเลยนะครับยี่สิบนะครับยี่สิบนะครับเป็นตัวเลขที่ ที่ น้อยไปครับน้อยไปอ่ายี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดถึงขอขอไล่มาทางด้านนี้บ้างครับเพื่อไม่โดน ต้องยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดจนถึงสี่สิบแปดครับ ยี่สิบเอ็ด save ตัวเอง save ตัวเอง
save หน้าดูเลย
save มาดูเลย แต่หารู้ไหมว่าอาจจะเหมือนที่คุณศิลปินเขียนก็ได้ นะครับเขียนหนึ่งเลยนะอันนี้อาจจะเขียนเป็นยี่สิบเอ็ดเลยอ่ายี่สิบเอ็ดเป็นตัวเลขที่ ที่เอ่อถ้าอีกเยอะไหม ยี่สิบเอ็ดเป็นตัวเลขที่น้อยไปครับน้อยไปอ่าด้านหลังครับด้านหลังครับ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้า save สุดๆเหมือนกันยี่สิบห้าแต่ตัวเลขครึ่งๆอย่างนี้เขาชอบนะฮะ
รู้ตอนนั้นน่ะรู้ว่าเลขอะไร
แต่รู้แล้วอ่ะเออแต่แต่รู้ใช่ไหมว่าส่วนใหญ่เขาชอบเลือกอย่างนี้แหละ เออ
ไม่ใช่เลขหวยนะมึง
แสดงว่าแสดงว่านะครับรู้แล้วว่าจะต้อง เป็นตัวเลขที่น้อยไปครับน้อยไป ยี่สิบหกจนถึงสี่สิบเจ็ดครับ อ่าเงยหน้าด้วยนะครับนิดหนึ่งนะฮะจะได้รู้ว่าเป็นใครอ่าแป้งตัวไว้เลยนะครับอ่ะตัวเลขเท่าไหร่ครับตัวเลข
เท่าไหร่ดีคะ เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดครับ อ่ะยี่สิบหกถึงสี่สิบแปด สี่สิบแปดครับ นะครับตัวเลขที่ทายมานะครับ <laughs> อ่าเสยผมนิดหนึ่งกันนะฮะจะได้สวยๆอ่าทายว่าสามสิบห้า ตัวเลขสามสิบห้าเป็นตัวเลขที่
ผิดผิด
น้อยไปครับ <laughs> อ่าอ่าเปลี่ยนมา
ดีใจสุด
ด้านซ้ายก็ด้านซ้ายสีตาพี่น้อยนะครับสีตาพี่น้อย
ๆสาม สี่สิบสามค่ะ
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
สี่สิบสามหันหน้าให้ชัดๆเลยครับ
เอาเลยเลยถอดแว่นรอ
สี่สิบสามนะครับ
ให้เลย
อ่ะควรจะถอดแว่นด้วยครับควรถอดแว่นด้วยนะครับเดี๋ยวแป้งจะทำให้วันนะครับมัวนิดหนึ่ง อ่ะสี่สิบสามเป็นตัวเลขที่
ถูกต้อง
น้อยไปครับน้อยไป อ่าด้านหลังต่อครับด้านหลังต่อ
หกค่ะ
นะครับ
สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก
ฮะ
สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหกค่ะ โอ้ยเหลือแค่กินหน่อยนะ
ตะกี้มากไปครับสี่สามมากไปครับ
อ๋อสี่สามมากไปใช่ไหมคะ
สี่สามมากไปครับ
ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบสองถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับยี่สิบเจ็ดจนถึงสี่สิบสองครับ
ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบสองค่ะพี่ สามสิบห้าถึงสี่สิบสองไม่ใช่หรอ จ่ายไปแล้วสามสิบห้าสามสิบห้าแล้วสามสิบห้า
เท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้ถึง ถึงสามห้าหรือ
สามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้าเป็นตัวเลขที่ น้อยไปครับน้อยไป ตอนนี้สามสิบหกถึงสี่สิบสองครับ
สามสิบหก
สามสิบหกถึงสี่สิบสองครับงวดเข้ามาทุกขนาดแล้วครับ
สามสิบหกถึงสี่สิบสอง
ครับสามสิบหกถึงสี่สิบสองครับ
สี่สิบ
สี่สิบนะครับสี่สิบโอ้โหสี่สิบเป็นตัวเลขที่สวยงามมาก
สองเด้ง
อ่า ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเลยเลยครับอ่าสี่สิบเป็นตัวเลขที่ถูกต้องนะครับ ไปขึ้น
สองเด้งสองเด้ง
ไป เลยครับ ก็ลงไป
โอเคขอบคุณ
สองเด้งเลยนะครับโอ้โห แจ็คพอตนะครับ
ไม่รู้อยู่ไหน
อันนี้
ตายก็สวยเลยโอ้เดี๋ยวพุงด่าเดี๋ยวพุงด่า
อะไรนะ รางวัลด้วยนะครับ
รับรางวัลเรารับรางวัลรับรางวัลด้วยเหรอคะ ไม่ได้ไม่ยอม
อ่า รางวัล อยากแก้แค้นไหมครับอยากแก้แค้นไหม อยากแก้แค้นไหม
อยากค่ะ
มาเขียนเลยครับอยากมาเขียนเลย ครับผมขอบคุณครับ สวยขึ้นเป็นกองเลย
น้องก็ทาเราเบาๆ
อ่า รู้ใช่ไหมครับว่า จะเขียนให้ลงตรงกลุ่มไหนนี่รู้ใช่ไหมครับ เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนที่ทุกคนเนี่ย เขารู้เลยว่าเขียนไปตรงนี้นะมีอยู่กลุ่มเนี้ยไม่เกินครึ่งรถต้องโดน อ่าเขียนเลยครับเขียนเลยครับ
อะไรวะทำไม
น้อยไปครับน้อยไปนะครับอ่าตอนนี้นะครับเลขที่สี่
ยี่แปด
สี่ถึงเก้าสิบเก้าเลือกเลข
ยี่แปด
ยี่สิบแปด
เดี๋ยวหกสิบห้า
หกสิบห้าอ๋อตะกี้หกสิบห้าใช่ไหมครับหกสิบห้าก่อนนะครับหกสิบห้าหกสิบห้าเป็นตัวเลขที่
ยังไม่ได้จับ
น้อยไปครับน้อยไปอ่าน้อยไป อ่าตอนนี้อยู่ที่หกสิบหกถึงเก้าสิบเก้าครับ
หกสิบหกถึงเก้าสิบเก้าค่ะพี่
หกสิบหกถึงเก้าสิบเก้าครับ
อ่าค่ะ
ถึงท่านใดครับ
เก้าเก้า เจ็ดสิบเจ็ด เอาเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสองท่านใดครับเป็นคนพูดครับท่านใดครับ ท่านใดเป็นคนพูดครับ ถอดแว่นด้วยครับถอดแว่นด้วยนะครับเทแป้งใส่มือเลยครับเทแป้งใส่มือเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสองเป็นตัวเลขที่
ถูกต้อง
น้อยไปครับน้อยไป แสดงว่าเจ้ารอดนะ นะครับตัวเลขนะครับตั้งแต่เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบเก้าครับ
แปดสิบเจ็ดค่ะ
เอาแปดสิบเจ็ดนะครับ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 เป็นตัวเลขที่ มากไปครับแปดสิบเจ็ดมากไปครับนะเฉียดไปนิดเดียว ตอนนี้เจ็ดสิบสามถึงแปดสิบสี่นะครับแปดสิบสี่
แปดสิบค่ะแปดสิบ
แปดสิบเลยนะครับแปดสิบ แปดสิบเป็นตัวเลขที่ ถึงตาใครครับ อ่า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 ถอดหมวกแล้วครับถอดหมวก แปดสิบเป็นตัวเลขที่ มากไปครับอ่าตอนนี้เหลือละเบอร์ครับ ที่หนึ่งเลือกคนละเบอร์ เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบห้า
มีใครเรียกเปลี่ยนแถวเอามาแถมก่อน
อ่าตะกี้ เจ็ดสิบหกไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ อ๋อเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดหกเจ็ดสิบเจ็ดอ่าอะไรงั้นยังยังไม่กำหนดนะฮะ เจ็ดเอาเจ็ดสิบเจ็ดไปแล้วนะครับเหลือแค่เจ็ดสิบหกเท่านั้น
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกค่ะพี่สี่คนค่ะเจ็ดสามเจ็ดสามพี่คุณดู
เจ็ดสิบสามนะครับเจ็ดสิบสามตะโกนบอกว่า เจ็ดสิบสามใครเป็นคนพูดครับ เจ็ดสิบสามเป็นตัวเลขที่ถูกต้องนะครับ โอ้โหอนุมานครบถ้วน โอ้โหเท เทไปครึ่งกระป๋องเลยเนี่ยฮะ โอเคครับรับรางวัลไปด้วยนะครับก็คาดว่าอาจจะให้รางวัลนะฮะ ชิ้นนี้ นะครับพร้อมถึงอันนี้เลยครับอ่าถึงแล้วคนสุดท้ายนะครับแล้วโดนมากที่สุดเลยนะครับ เอาไม่ได้ครับถ้าแป้งหายแป้งแป้งแป้งหายนี่มารับไม่ได้ครับขอขอเพิ่มอีกนิดนะครับขอเพิ่มอีก โอเคครับมารับรางวัลครับมารับรางวัลเลยครับ
หาใครอะคะไม่โดนแป้งรับรางวัลไม่ได้โอ๊ย
โอเคครับอ่าเชิญเลยครับมีอ่า บอกมือถืออยู่ด้านล่างนะครับอ่านะครับโปรแกรมของเรานะครับก็อ่ามาถึงนะครับจากเรื่องของอ่าสิ่งอย่างหนึ่งนะครับที่จะบอกทุกท่านว่านี่คือวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยโบราณนะครับที่มีการค้าขายเกิดขึ้น ซึ่งในสมัยก่อนนะครับไม่ได้ใช้เงินตรานะครับใช้สิ่งของมาแลกสิ่งของนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่นะครับก็เหมือนกับ แบบจำลองชีวิตนะครับของคนโบราณโบราณนะครับที่นิยมสร้างบ้านไว้ริมน้ำและก็การครับหาวิถีชีวิตของคนนะครับในสมัยก่อนและคนราชบุรีนะครับ คน ประธานโทษนะฮะสมุทรสงครามนะครับ นะก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ พวกขนมต่างๆในสมัยก่อนนะครับขนมตาลนะครับถือว่านะครับเป็นกษัตริย์นะครับที่ นะครับ รบตลอดตั้งแต่เด็กก็คือในสมัยรัชกาลที่หนึ่งบอกว่านะครับอ่า
ทำอะไรอ่ะ
ผมมือให้กล้องหน่อยครับ ตกใจ เมื่อกี้พี่ก็ตกใจเมื่อกี้นะกระโดดล่อกล้องมา
ใครจะลงเรืออีกไหมครับใครลงเรืออีกไหมครับ ใครจะลงเรืออีกไหมครับ
ไม่มีได้ลงมาแล้ว ตอนนี้เวลา กำลังจะเก้าโมงแล้วค่ะเขาให้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการเดินทาง แต่ถ้าทางว่า เรือคงไปไม่ทันนะคะกลับมาไม่ทันแล้ว
ไม่ค่ะไม่ถ้าเรานั่งปุ๊บเรือจะจมทันที
เรือจมเลย
มันไม่จริง
เรือจะยังไม่ทันได้ออกไปไหนก็อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะไปไปไหนต่อ เราจะไปฝั่งนู้น ป้าป้าไปกันเถอะ
ลงเลยค่ะ พงไปฮะ
ไปพงไป
ลงไม้ลงไม้
แปดคนหมด ตาแดงตาแดงแดง
นอนน้อยเมื่อคืนน่ะ
แม่
เอาตาแดงแดงไม่ไหวนะ เซตะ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 
นอนน้อยเมื่อคืนตาแดง
ไปไปยายไปอีกแล้ว
เก็บเงินเก็บเงินโอ้เก็บ
เนี่ยเนี่ย
เออ
ถ่ายให้สวยนะคะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
แกเชือกแกเชือก
เอ้าไม่มีใครลงเหลือเหรอ
เออจะได้
ให้กล้องหน่อยครับ โบกมือให้กล้องหน่อยครับ
เอาพง
โบกมือโบกมือเขาบอกโบกมือ
รอด้วยนะคะ
รอด้วยนะครับ
รอด้วยนะคะ
ยังกลับอยู่นะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หนึ่งสอง
ไม่ยอมไม่จ่าย มีก็ไปละห้าสิบบาทไม่เล่า
มีปะวะ
เกินหกสิบแล้วไม่ใช่เหรอพี่ ถ่ายรูปให้ไว ถ่ายรูป ให้ไว โอ้โห
ที่ไหนที่ไหนที่นี่ที่นี่จ้ะเท่าไหร่จ๊ะบาทจ้ะเท่าไหร่นะสี่สิบ
เนื้อหรือหนังเนี่ยครู
มีทั้งเนื้อทั้งหนัง เอาแบบไหนอ่ะ
น้อยหนาน้อยหนา
จบจบให้มันดี
ที่ขวด ขวดเล็กนะ
ตัวนี้ตัวนี้ลงไปก่อนเรือ
โอ้โห ยังตามมาอีก
ยังยังไม่มี ค่ะ To be number one ก็ก็ก็โอเค กับเพลงไอ้ฟุตบอลโลกปีหนึ่งของนิกกี้มาติโนก็
Madam, hello, have a look please. Hello. Don't buy, take my one minute.